สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นป สาม ที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับก็ มาพบกับคุณครูเฉลิมเกียรติรุ่งโรจน์นะครับ หรือว่าคุณครูเอกเอกเอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับในเทอมสองนี้เราก็พบเจอกันในครั้งแรกนะครับ ในรูปแบบวิดีโอคลิปการสอนนะครับ ก่อนหน้านี้ก็นะครับ คุณครูก็ให้นักเรียนเนี่ยได้ศึกษา ใช้กระบวนการการเรียนรู้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ก็ให้นักเรียนเนี่ยนะครับได้ศึกษาเองในหนังสือด้วยนะครับ แล้วก็ทำแบบทดสอบต่างๆเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะมาทดสอบสิ่งที่นักเรียนเนี่ยครับได้ ศึกษาเองว่าจะ เป็นอย่างไรบ้างให้เกิดเป็นผลงานนะครับ วันนี้นะครับก็วิชาทัศนศิลป์ป สาม เนี่ยนะครับ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง ทัศนศิลป์ในท้องถิ่นนั่นเองยังอยู่ในเรื่องนี้นะครับอ่ามาดูกันเลยว่าวันนี้มันเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้คุณครูจะมาสรุปงานให้ฟังนะครับทัศนศิลป์ในท้องถิ่นของเราเนี่ยนะครับอาจจะอยู่ในหนังสือศิลปะป สาม เนี่ยหน้า หกสิบสี่ถึงหกสิบเจ็ด นะครับ ทัศนศิลป์รอบๆตัวของเราเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ หลากหลายรูปแบบเลย แล้วแต่การสร้างสรรค์ผลงานออกมาเลยนะครับทีนี้มาดูในรอบตัวของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อย่าง ทัศนศิลป์ในท้องถิ่น ในท้องถิ่นไทยเนี่ยนะคือเกิดมาจากภูมิปัญญาพื้นบ้านนะครับ ที่ใช้วัสดุต่างๆเนี่ยในธรรมชาติเนี่ยมาสร้างสรรค์ เพื่อดำรงชีวิตและเป็นเรื่องของประเพณีความเชื่อทางศาสนาต่างๆด้วยนะครับนักเรียนเคยเห็น ผีตาโขนเนี่ยที่ใช้ ใช้อุปกรณ์ชนิดหนึ่งเนี่ยมาใส่หัวเนี่ยนะครับ อันนั้นก็ทำมาจากวัสดุทางธรรมชาตินะครับ เขาเรียกว่า อะไรนะ ที่นึ่งข้าวเหนียวอ่ะนะครับ ที่เป็นหวดหวดเขาเรียกว่าหวดนะครับ ก็เอามาใส่หัวนั่นเองทำมาจากไม้ไผ่นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูว่า เอ การสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นเนี่ยมีอยู่หลากหลายรูปแบบนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องเครื่องปั้นดินเผานั่นเองนะครับ อันนี้ไม่พูด อันนี้วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง งานเครื่องจักสานนะวันนี้จะพูดเรื่องนี้นะครับ ส่วนเรื่องงานจิตรกรรมไทยเนี่ยก็คือจะเห็นได้ตามวัดต่างๆเนี่ยจะมีลวดลายต่างๆนะ แล้วก็งานทอผ้า ทอผ้าเนี่ยก็จะเอา วัสดุธรรมชาติเนี่ยนะครับ มาทอเป็นเสื้อผ้าสำหรับ สำหรับนุ่งห่มนั่นเองนะครับ วันนี้คุณครูจะมาพูดเรื่อง งานเครื่องจักสานนะครับ เครื่องจักสานเนี่ยคำว่าจักเนี่ยคือการเอาคมมีดผ่าไม้ไผ่หรือหวายให้แตกออกจากกันเป็นเส้นบางๆนะครับ ส่วนการสานเนี่ยก็คือการที่ใช้เส้นตรอก ทำด้วยไม้ไผ่หวายกกใบลานขัดกันนะครับขัดกันแล้วให้เป็น เป็นภาชนะต่างๆเป็นผืนต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าการสานนั่นเองนะครับนำวัสดุธรรมชาติมา มาขัดกันนะครับเขาเรียกว่าการขัดกันแล้วก็จะเป็นการสานเป็นลวดลายต่างๆนะครับทีนี้มาดูว่าเครื่องจักสานเนี่ยมีอะไรบ้างเครื่องจักสานคือเครื่องที่ใช้สานด้วยไม้ไผ่ หวายหรือว่ากกนะครับกระจูดหรือใบลานนะครับคือสิ่งต่างๆที่คุณครูคุณครูพูดไปเนี่ยคือวัสดุที่ได้จากธรรมชาติทั้งนั้นเลยคือต้นไม้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นหวายเป็นกกเป็นกระจูดหรือว่าใบลานไม้ไผ่ต่างๆเนี่ยคือต้นไม้นั่นเองนะครับนำมาทำเป็น เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยนะครับ มาดูซิว่า ทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนี่ครูชี้อยู่นี่เรียกว่ากระบุงนะครับสานด้วยไม้ไผ่นั่นเองนะครับหรือว่าอย่างเงี้ยแบนๆอย่างนี้เขาเรียกว่ากระด้งนะครับอ่าหรือว่าแบบนี้เนี่ยนะครับเอาไว้ครอบอาหารเรียกว่าฝาชีนะครับอ่าอย่างด้านบนนี่นะครับเอาไว้ อ่าใส่ปลาเวลาชาวประมงเนี่ยไปหาปลาเขาเรียกว่าข้องนะครับเรียกว่าข้องส่วนอันนี้เนี่ยนะครับ อันเนี้ยลักษณะลักษณะอย่างอย่างเงี้ยทำมาจากไม้ไผ่เนี่ยเขาเรียกว่าไซเอาไว้ดักปลานั่นเองนะครับอันนี้เอาไว้ดักปลาพอดักได้เสร็จก็เอามาใส่ข้องตรงนี้นะครับหรือว่าตรงนี้ก็เรียกว่า อุปกรณ์ชนิดนี้เนี่ยเรียกว่ากระติบนะครับคงคุ้นหูคุ้นตาดีเอาไว้ใส่ข้าวเหนียวนั่นเองเวลาข้าวเหนียวเนี่ยทำไมต้องใส่กระติบเพราะว่าถ้าโดนลมเนี่ยก็จะแข็งนะครับแข็งแล้วก็จะ กินไม่อร่อยนะครับก็เลยใส่กระติบเพื่อกันลมนั่นเองนะครับอ่าอย่างที่อย่างถัดมาก็เรียกว่าสุ่มนะครับเอาไว้ ครอบไก่หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเลี้ยงไก่แล้วก็ใส่จับใส่อ่าครอบไว้ในสุ่มนั่นเองเพื่อไม่ให้ไก่เนี่ยหนีหนีเราไปนะครับอ่า ถัดสุดท้ายเนี่ยนะครับเรียกว่างอบนะครับงอบเนี่ยเป็น หมวกนั่นเองนะครับ เหมือนหมวกนั่นเองอาจจะสานมาจากใบลานหรือว่า วัสดุต่างๆเนี่ยนะนะพวกนี้งานพวกนี้นะครับ สานใช้การสานหมดเลยนะครับสานจากวัสดุที่คุณครูบอกไปเมื่อสักครู่นั่นเองนะครับ นะครับอันนี้มาดูวัสดุสร้างงานจากสานเนี่ยมีอะไรบ้างอันนี้คงคุ้นหูคุ้นตานะครับ ไม้ไผ่นั่นเองนะครับต้นไผ่ ก็คือ จะเป็นลักษณะป้องยาวๆอย่างนี้นะครับคงเคยเห็นกันนะครับ อย่างที่สอง ผักตบชวาแนะนำมาเนี่ยนะครับก็ผักตบชวาเนี่ยจะอยู่ในน้ำนะครับจะอยู่ในน้ำจะลอยอยู่ในน้ำนั่นเองเอามาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ได้นะครับมาสานได้ ถัดมา ต้นกระจูดนี่นะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นเส้นๆนะครับเป็นเส้นๆเอามาสานเป็น อุปกรณ์หลายๆอย่างได้นะครับถัดมาเรียกว่าหวายเนี่ยนะครับหวายเนี่ยจะอาจจะมีความเหนียวมากนะครับจะมีความเหนียวเหมาะกับการทำพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยนะครับก็ ก็แข็งแรงนะครับแข็งแรงมากนะครับ ทีนี้มาดูว่าการ วิธีการจักเส้นตอกให้บางเนี่ยนะครับการจักคือการทำอะไรครับ ผ่านั่นเองผ่าทำให้ ให้ ให้ไม่ว่าจะเป็นไม้ไผ่แรงต่างเนี่ยมีลักษณะเป็นเส้นๆแล้วก็มีต้องบางด้วยนะครับถ้าหนาเนี่ย ต้นไม้ไผ่ก็จะแข็งนะครับไม่สามารถมาสานได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคือการจักเส้น เวลา เราผ่า ผ่าไม้ไผ่ให้มีลักษณะบางเนี่ยเราจะเรียกไม้ไผ่นั้นว่าตอกนะครับตอกนั่นเองนะครับก็คือตอกก็คือเส้นที่มีลักษณะบางๆนั่นเองนะครับนำมาสานนะครับ พวกนี้จะต้องอาศัยความชำนาญมากเลยในการ ในการเหลาหรือว่าการจักเส้นตอกเนี่ยนะครับก็ มันต้อง ต้องระวังเรื่องของต้องใช้เครื่องของมีคมนะครับเช่นมีดต่างๆเนี่ยนำมาเหลานะครับทำให้เกิดเส้นบางๆนั่นเองแล้วถึงจะมาสานได้นะครับ อันนี้นะครับคือตัวอย่าง ตัวอย่างของการสาน นะครับสานที่มีลวดลายสวยๆถ้าเราสานธรรมดาก็ไม่เกิดความสวยงามนะครับก็มี ลวดลายต่างๆนี่จะเป็นกระจาดนี่ก็จะเป็นมีลวดลายนะครับตะกร้านะครับ หรือว่าจะเป็นพัดต่างๆนั่นเองนะครับ วันนี้คุณครูก็เลยมีงานการบ้านนะครับเกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องทัศนศิลป์ของเราเนี่ยนะครับในเรื่องการจักสานเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับอันนี้เดี๋ยวคุณครูบอกก่อนนะครับว่าให้นักเรียนนะครับทำงานเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปผลงานเนี่ยส่งในอัลบั้มส่งงานวิชาทัศนศิลป์นะครับในเทอมที่สองนี้นะครับ ถ่ายรูป ที่มีชื่อของตัวเองให้ชัดเจนนะครับเดี๋ยวไม่งั้นให้คะแนนไม่ถูกนะครับอ่าอันนี้คือตัวอย่าง ตัวอย่างเนี่ยนะครับคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยออกแบบลายทัศนศิลป์นะครับอ่า เอ่อคือ นักเรียนจะเห็นจะเห็นว่านะครับในอันเนี้ยจะเป็นรูปพัดรูปพัดเนี่ยนะครับคุณครูก็จะใช้การตีเส้นเป็นเส้นตารางนะครับนักเรียนก็ ก็แค่ออกแบบมาโดยการใช้สีของเราเนี่ยนะครับ ระบายไปตามช่องต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดลวดลายลวดลายเหมือนที่คุณครูบอกไปเมื่อสักครู่นี่ประมาณอย่างนี้เห็นไหมครับมีลวดลายหลากหลายรูปแบบแล้วแต่เราออกแบบเองได้เลยนะครับอันนี้คุณครูก็จะใช้ รูปเลขาคณิตนั่นเอง อย่างนี้ก็จะเป็นรูปวงกลมมานะครับ แล้วก็ระบายเสร็จก็เขียนชื่อให้เรียบร้อยเนี่ยนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปผลงานส่งลงมานะครับในอัลบั้มนะครับอ่าหรือว่าจะเป็นอ่าอันนี้ก็จะเป็นรูปใบโพหรือว่ารูปหัวใจนั่นเอง ลักษณะแบบแบบเดิมนะครับก็คือตีเส้นก่อนแล้วก็ออกแบบออกแบบด้วยสีสันที่เราต้องการนั่นเองนะครับอ่าถัดมาอันนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นพัดเหมือนเดิมแต่มีหลากหลายรูปแบบมากเลยนะครับอ่ายากไหมครับอ่าไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ยากอ่าถ้า คุณครูเนี่ยนะครับจะส่งไฟล์ใบงานอันนี้ไปให้นักเรียนด้วย ถ้าใคร มีเครื่องปริ้นก็ปริ้นมาสามารถระบายได้เลย แต่ถ้าใครไม่มีไม่ต้องตกใจนะครับ นักเรียนก็วาดแค่วาดรูป ต่างๆ รูปนี้อ่าเช่น รูปเลขาคณิตรูปวงกลมหาอะไรมาวาดให้กลมๆแล้วก็ ตีเส้นแล้วก็ระบายสีออกมานะครับ แค่นั้นเองไม่ยากนะครับ หรือว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่ จินตนาการของเราเองนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ จบลงนะครับสำหรับวิชาทัศนศิลป์นะครับในท้องถิ่นของเรานะครับในคุณครูก็ฝากงานไว้หนึ่งชิ้น ในเทอมนี้ก็จะลดพลังงานลงนะครับแต่ไม่ให้เยอะแล้วนะครับ เพราะว่านักเรียนเนี่ยอาจจะเหนื่อยตักหลากหลายวิชานะครับ ก็คุณครูก็จะเอางานที่จำเป็นจริงๆนะครับ มอบให้นะครับอ่า สุดท้ายนี้นะครับก็รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ